เจอกันอีกแล้วครับกับ Sport Timeline ประจำวันเสาร์ที่ สาม ธันวาคมครับสำหรับเมื่อคืนครับผลงานค่อนข้างดีครับ สี่ คู่ที่ให้ไปครับกินเต็มๆ สาม คู่ครับเสียเต็ม หนึ่ง คู่ครับสรุปให้ฟังนะครับเมื่อวานผลงานเป็นยังไงบ้างครับคู่แรกครับโปรตุเกสเจอกับเกาหลีใต้ครับคู่นี้ให้รองเกาหลีใต้ที่ราคา หนึ่ง ลูกครับเป็นเกาหลีใต้ครับที่ กลับมาชนะโปรตุเกสได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับต้องบอกว่าช็อกโลกครับเข้ารอบไปเล่น สิบหก ทีมสุดท้ายแบบหล่อๆเลยครับสำหรับเกาหลีใต้เมื่อคืนนับชนะไป สองหนึ่ง ครับกินเต็มๆตั้งแต่คู่แรกครับคู่ที่สองครับอุรุกวัยเจอกับกาหน้าคู่นี้ครับเกิดอะไรขึ้นกับกาหน้าครับได้ลูกโทษนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ครับแต่ดันยิงไม่เข้าครับหลังจากนั้นครับเป็นอุรุกวัยที่ยิงได้ สอง ลูกครับอุรุกวัยชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับเสียไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ให้รองกาหน้าที่ราคาครึ่งควบลูกครับสำหรับคู่ที่สามครับบราซิลครับเจอกับแคเมรูนนะคู่นี้ให้รองแคเมรูนนะเป็นแคเมรูนที่ชนะไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะอย่างที่บอกครับบราซิลเข้ารอบไปแล้วครับไม่จำเป็นต้องเต็มที่อะไรครับไม่เอาอะไรเลยครับสำหรับบราซิลเมื่อคืนนะคู่นี้กินเต็มๆครับที่ให้รองแคเมรูน ลูกครึ่งครับแคเมรูนชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับคู่ที่สี่ครับเซอร์เบียเจอกับสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้ครับอย่างที่บอกครับฟุตบอลเข้าทางสวิตเซอร์แลนด์ครับคู่นี้ครับกินไปเต็มๆครับสวิตเซอร์แลนด์ชนะไป สาม ประตูต่อสองครับสำหรับวันนี้ครับฟุตบอลโลก รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับหรือรอบสองครับมีมาให้ทุกคนครับ ได้ติดตามกัน สอง คู่ครับบวกกับฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพครับลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับอีกหนึ่งคู่ครับวันนี้มาให้ทีเด็ดทุกคนทั้งหมด สาม คู่ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างซันเดอร์แลนด์พบกับมิลวอลครับคู่นี้เป็นการลงเตะฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับสำหรับคู่นี้ครับลงเตะกันเวลาทุ่มครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับเราไปดูผลงานและสถิติที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับสำหรับซันเดอร์แลนด์ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเอาชนะอัลซาบับไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลอุ่นเครื่องครับสำหรับมิลวอลครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาครับอุ่นเครื่องเหมือนกันครับเสมอกับบอลบีไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับสำหรับคู่นี้ครับเคยเจอกันมา เมื่อปี สองพันแปด ครับครั้งล่าสุดครับเป็นมิลวอลที่เปิดบ้านเสมอกับซันเดอร์แลนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นซันเดอร์แลนด์ครับ ที่ราคาเสมอครับสำหรับ ซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านครับอันดับ สิบห้า ของตารางคะแนนตอนนี้ครับ ยี่สิบ นัดที่ผ่านมามี ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับสำหรับมิลวอลครับอันดับ หก ของตารางคะแนนครับ ยี่สิบ นัดที่ผ่านมาพวกเขามี สามสิบเอ็ด คะแนนครับอันดับอาจจะไม่ใกล้เคียงกันครับแต่คะแนนครับใกล้เคียงกันครับคะแนนห่างกันอยู่แค่ สี่ คะแนนครับสำหรับ คู่นี้ครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสูสีกันเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ครับ ฟุตบอลคู่นี้ครับต้องบอกว่าเป็นฟุตบอลที่วัดกันในแดนกลางแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ใครพลาดก่อนครับมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้แพ้ได้เลยครับสำหรับคู่นี้ครับ เราไปดูครับเจ้าบ้านครับสิบนัดหลังสุดครับของซันเดอร์แลนด์พวกเขาชนะไปสี่นัดเสมอสองนัดแพ้สี่นัดครับสำหรับมิลวอลครับเราดูครับสิบนัดหลังที่ผ่านมาครับพวกเขาชนะไปถึงห้าครับเสมอสี่นัดและแพ้ไปหนึ่งนัดครับผลงานโดยรวมครับมิลวอลครับทีมเยือนวันนี้ครับยังดูดีกว่าครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นไปได้สูงครับที่จะจบลงไม่ผลเสมอแต่ถ้าจะให้เลือกใครผมขอเลือกไปที่มิลวอลทีมเยือนก็แล้วกันครับสำหรับวันนี้ครับคู่นี้ผมคิดว่าครับ ผลงานโดยรวมครับช่วงหลังๆครับต้องบอกเป็นมิลวอลครับที่ทำได้ดีกว่าครับโอเคครับใช่ครับ ห้านัดหลังสุดของซันเดอร์แลนด์ครับจะชนะไปถึงสามนัดครับแพ้แค่นัดเดียวครับแต่ เมื่อเราไปดูของมิลวอลต้องบอกว่า มิลวอลครับ ห้านัดหลังของพวกเขาชนะแค่นัดเดียวครับแต่หนักไปทางเสมอครับ แพ้แค่หนึ่งนัดครับต้องบอกว่ามิลวอลครับการเล่นเป็น ทีมเยือนครับสิบนัดหลังสุดพวกเขาแพ้แค่เป็นนัดเดียวครับแพ้ให้กับฮัดเดอร์ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับแพ้แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับทีมเยือนครับผมว่ายังดูดีกว่าครับถ้าให้เลือกคู่นี้ครับผมรักไปที่มิลวอลผมคิดว่ามิลวอลน่าจะเฉือนได้ครับสำหรับคู่นี้ครับให้เล่นไปเลยครับที่ราคาเสมอมิวมิลวอลครับทีมเยือนครับสำหรับคู่แรกวันนี้ครับฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพครับเราไปต่อกันคู่ที่สองครับคู่นี้เป็นการลงเตะฟุตบอลโลกครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับหรือรอบสองครับ เป็นการเจอกันระหว่างเนเธอร์แลนด์พบกับสหรัฐอเมริกาครับเนเธอร์แลนด์เข้ามาเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม เอ ครับสามนัดมีเจ็ดคะแนนครับชนะสองนัดเสมอหนึ่งนัดครับสำหรับสหรัฐอเมริกาครับเข้ารอบมาเป็นที่สองของกลุ่ม บี ครับสามนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะเป็นหนึ่งนัดเสมอสองนัดครับมีห้าคะแนนครับเข้ารอบมาเป็นที่สองของกลุ่มครับสำหรับผลงานที่ผ่านมาของเนเธอร์แลนด์นัดแรกครับพวกเขา นัดแรกครับพวกเขาชนะเซเนกัลมาสองประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองพวกเขาเสมอเอกวาดอร์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สามนัดสุดท้ายของกลุ่มครับพวกเขาชนะกาตาร์มาได้สองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับสหรัฐอเมริกาครับนัดแรกพวกเขาเสมอกับเวลมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองพวกเขาเสมอกับอังกฤษมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนัดล่าสุดครับนัดสุดท้ายของรอบแรกพวกเขาชนะอิหร่านมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้ครับเคยเจอกันมาสี่ครั้งครับเป็นเนเธอร์แลนด์ที่ชนะได้สามครั้งครับและเป็นสหรัฐอเมริกาที่ชนะได้หนึ่งครั้งครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นเนเธอร์แลนด์ต่อครึ่งลูกครับต้องบอกว่า ทั้งคู่ครับยังไม่เคยแพ้ใครครับมารอบแรกเนเธอร์แลนด์ครับเราดูครับสถิติที่ผ่านมาอาจจะสวยหรูครับแต่รูปเกมครับยังไม่เป็นไปตามที่ ที่ควรจะเป็นครับเนเธอร์แลนด์เคยดีกว่านี้ครับแต่ ต้องบอกว่าพวกเขาอาจจะโชคเข้าข้างด้วยครับนัดที่ผ่านมาของพวกเขาครับอย่างนัดที่เจอกับเซเนกัลนัดแรกต้องบอกว่าพวกเขาครับมาได้ประตูช่วงท้ายเกมครับเป็นความผิดพลาดเฉพาะตัวของ เป็นความผิดพลาดรายบุคคลของนักเตะเซเนกัลครับต้องบอกว่าเกมรุกของพวกเขายังไม่ได้น่ากลัวไม่ได้จัดจ้านเหมือนฮอลแลนด์ชุดที่ผ่านมาครับเมื่อสี่ปีก่อนครับหรือแปดปีก่อนครับ แต่ อเมริกาเองพวกเขาก็สุดจะเหนียวแน่ครับอังกฤษครับยังไม่สามารถเจาะประตูพวกเขาได้เลยครับ ต้องบอกว่าอเมริกาครับสามนัดแรกครับในรอบแรกครับพวกเขาเสียประตูแค่ลูกเดียวครับสำหรับอเมริกาผมมองนะกับราคาครึ่งลูกวันนี้ครับบอลคู่นี้ครับน่าจะได้ต่อเวลาครับ จริงๆผมรักเนเธอร์แลนด์นะแต่ผมไปดูสถิติดูฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าพวกเขาครับเกมรุกยังไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ดีขนาดนั้นนะผมยังว่าเกมรับครับ ทีมเวิร์คของอเมริกาน่าจะเอาอยู่ครับคู่นี้ผมมองว่า ยังไงก็ได้ต่อเวลาครับใน เก้าสิบ นาทีผลว่าผมว่าคู่นี้ครับจบลงผลได้ผลเสมอยุติธรรมทั้งกับทั้งสองทีมครับสำหรับคู่นี้ครับผมรักไปที่บอลรองครับคู่นี้คู่แรกผมขอเชียร์ไปที่บอลรองครับที่สหรัฐอเมริกาครับคู่แรกผมให้ไปที่ บอลรองครับรองสหรัฐอเมริกาที่ครึ่งลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่สามวันนี้ครับคู่นี้เป็นฟุตบอลโลกรอบสองครับหรือรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับเป็นการเจอกันระหว่างอาร์เจนตินาครับ พบกับออสเตรเลียครับอาร์เจนตินาครับที่หนึ่งของกลุ่ม C ครับสามนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาชนะสองแพ้หนึ่งครับมีหกคะแนนครับสำหรับออสเตรเลียครับ เป็นที่สองของกลุ่มนี้ครับสามนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะสองแพ้หนึ่งครับมีหกคะแนนเข้ารอบมาเป็นที่สองครับสำหรับผลงานของอาร์เจนตินาครับนัดแรกต้องบอกว่าช็อกโลกครับพวกเขาแพ้ให้กับซาอุดีอาระเบียไปสองประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองครับพวกเขากลับมาโชว์ฟอร์มเก่งครับชนะเม็กซิโกไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาชนะโปแลนด์มาได้สองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับออสเตรเลียครับเปิดหัวมาไม่ดีครับพวกเขาแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับสำหรับนัดที่สองพวกเขาครับโชว์ฟอร์มเก่งชนะตูนิเซียมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดล่าสุดพวกเขาครับชนะเดนมาร์กมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้ครับเคยเจอกันมาสองครั้งครับเป็นอาร์เจนตินาที่ทำได้ดีกว่าครับชนะได้ทั้งสองครั้งครับสำหรับราคาคู่นี้เปิดมาเป็นอาร์เจนตินาต่อสองลูกครับโอ้โหจะต่อแพงไปไหนครับฟอร์มไม่ได้ดีขนาดนั้นครับอาร์เจนตินาครับ เราจะเห็นได้ฟอร์มของรอบแรกครับพวกเขาอาร์เจนตินาครับไม่เคยชนะใครขาดเกินสองลูกขึ้นไปครับอย่างที่เห็นครับชนะเม็กซิโก สองศูนย์ ชนะชนะโปแลนด์ สองศูนย์ ถ้าวันนี้พวกเขา จะชนะออสเตรเลีย สามศูนย์ เพื่อกินเงินผมบอกแล้วเป็นอะไรที่ยากมากครับออสเตรเลียเองพวกเขาครับ หลังจากที่นัดแรกครับพวกเขาครับแพ้ให้กับฝรั่งเศสมาสี่ประตูต่อหนึ่งครับหลังจากนั้นครับพวกเขาครับเริ่มกลับไปจูนเริ่มกลับไปปรับทัพของตัวเองครับปรับตำแหน่งปรับการเล่นของพวกเขาครับทำให้พวกเขาเข้ารอบมาได้ครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับ โอ้โหบอลรอบสองผมไม่เคยครับตั้งแต่ดูบอลโลกมาไม่เคยเห็นคู่ไหนครับต่อขนาดนี้ครับบอลรอบสองรอบน็อกเอาท์ว่าใครแพ้ตกรอบใครชนะได้เข้ารอบต่อไปสำหรับคู่นี้ผมมองนะครับต่อแพงเกินไปครับอาร์เจนยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ ดีขนาดนั้นครับออสเตรเลียพวกเขารู้ตัวดีครับวันนี้พวกเขาต้องเสียประตูให้น้อยที่สุดเสียประตูให้ช้าที่สุดแล้วเล่นเกมรับแล้วรอสวนกลับที่พวกเขาถนัดครับสำหรับวันนี้ผมมองครับต่อแพงเกินไปครับลองไปเถอะครับคู่นี้ครับลากบอลลองอีกแล้วครับสำหรับคู่นี้ครับให้รองที่ออสเตรเลียครับราคาสองลูกครับสำหรับคู่นี้ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมให้ทีเด็ดอะไรไปบ้างเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับคู่แรกครับเป็นฟุตบอลอังกฤษเชียร์ไม่ชีว่าคู่นี้ให้ รองมิลวอลครับที่ราคาเสมอครับซันเดอร์แลนด์เจอกับมิลวอลครับคู่นี้ให้เล่นมิลวอลที่ราคาเสมอครับคู่ที่สองเนเธอร์แลนด์เจอกับสหรัฐอเมริกาคู่นี้ให้รองสหรัฐอเมริกาไปครึ่งลูกครับคู่ที่สามครับอาร์เจนตินาเจอกับออสเตรเลียคู่นี้ให้รองออสเตรเลียที่ราคาสองลูกครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับ Sport Timeline ครับ